อุ่นเครื่องนัดแรกนี่
เออ เกมโดยรวมก็ค่อนข้างพอใจฮะชนะสกอร์เนี่ยมันอาจจะเยอะมันแต่โดยเกมโดยรวมต้องการเกมสมดุลเกม
อืม
และถ้าเราไปเจอต่างประเทศเนี่ยมันจะมีป้องกันลูกโด่งป้องกัน
อืม
จังหวะเก็บอารมณ์จังหวะอะไรหลายๆอย่างครับที่เราต้องเจอแน่ๆแหละ
อืม
แต่ตอนนี้เราอยากทีมต่อไปอยากจะขยับอะขยับหาทีมที่เป็นอย่างดีหนึ่งหรือไทยลีก
อื ม
เพื่อจะได้ดูนะเอ้ยป้องกันลูกโด่งเป็นยังไงเกมเก็บอารมณ์เด็กเป็นยังไง
อืมก็คือนัดวันนี้นัดแรกด้วยไม่รู้เนาะ
นั่นแหละครับค่อยๆและสองคู่นี้ขอลงกับปทุม
แล้วนัดที่สองต่อไปยังไงต่อ อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้กับปทุม
ปทุม ใช่ทีมปทุมยูไนเต็ด
อ๋อ ปทุมนี่คือโรงเรียนปทุมไหมครับ
ดีสอง
ปทุมอ๋อปทุมอ๋อปทุมกฟนยูไนเต็ดนั่นนะอ๋อ
ทีมพี่เองอ่า คือจริงๆไอเนี่ยมันเป็นอ่าแมตช์แทรกมาแต่จริงอยากอยากจะคือบางทีต้องดูเกมรับของทีมเราด้วย เพราะเราไปเจอเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่เกมประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เขาไม่เก่งนะแต่หมายความว่าเราอยากดูเอ้ยทีมที่มันคอสดีๆ
อืม ครับ อ๋อที่มันแบบดีอืม
ใช่เกมเกมที่ครองบอลดีๆให้เด็กเขาไล่ไปแหละ
กี่โมงเลยพี่เลยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็หลังจากพอดีมันมีจะมีคู่ของคริสเตียนกับที่ประมาณสี่โมงครึ่งที่นี่ครับ
ประมาณ ประมาณสี่โมงครึ่ง
ครับผม
พรุ่งนี้ไม่มีบอลอะไรครับก่อน
บอล